ของข่อยนี่ <laughs> เดี๋ยว <laughs> นี่จังสิเห็น
มาเด้อพี่น้องกินข้าวปุ้นนำกันเด้อ มีตาแซ่บคักแท้
โอ้พริกแม่ พริกงามคักเนาะโอ้ยขัวตำเจียว ขัวตำเจียวขัวตำเจียว มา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 กินนำกัน เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาพี่น้อง เข้ามากินข้าวปุ้นเด้อค่ะเด้อมื้อนี้กินข้าวปุ้นค่ะกินข้าวปุ้น มาค่ะมาค่ะมาขนมจีนมื้อนี้กินขนมจีน ซุ่มแซวกินขนมจีนกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ พุ่นน่ะพี่น้องกินเบิดนี่ก็เอาน้องไปเล่นวัด เบิ่งแหน่ งามคักบ่ค่ะ มาค่ะมามาค่ะมาพี่น้อง ผักผักผัก ใส่ผักเข้าไปกินข้าวปุ้นมื้อนี้ ใส่ผักเข้าไปผักลวกนะคะนี่ผักลวก
ผักลวกก็มี
กะหล่ำลวกถั่วลวกถั่วงอกลวก ใบแมงลัก พี่น้อง ขนมจีนขนมจีนขนมจีนน้ำยากุดชุมค่ะพี่น้องมื้อนี้ อยู่กุดชุมค่ะอยู่กุดชุม มาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆนำกันค่ะ แซ่บๆแซ่บๆ มาที่นี่ น้ำยามากันดูน้ำยามากันดู เนี่ยน้ำยาค่ะน้ำยา นี่ น้ำยากุดชุมค่ะพี่น้อง นี่ นี่ แซ่บเด้อแซ่บเด้อมา มายายเถียนเข้ามา แซ่บค่ะแซ่บค่ะซิมก่อน เป็นจังไดยายโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ กินขนมจีนมื้อนี้กินขนมจีนซุ่มกันกินขนมจีน ซิมกัน อารมณ์คือเป่าแท้น้อถือพริกป่นเข้าตาซะเนาะบัด <laughs> เติมพริกป่นเติมพริกป่น เติมพริกค่ะพี่น้อง ป่นจักหน่อยพริกป่นจักหน่อย เป็นจังไดค่ะเป็นจังไดเห็นบ่นี่เห็นบ่โอ้ยขากล่องเงี้ยบาดก็ได้เออ บ่เดี๋ยวขากล่องมาค่ะพี่น้อง เด้อมาเด้อมากินกับยายบาดเด้อ กินข้าวปุ้นมื้อนี้กินข้าวปุ้น ตอนเที่ยงค่ะตอนเที่ยง ซุ่มแซวกันกินข้าวปุ้นมื้อนี้ กินข้าวปุ้นบ้านยายเจอา เอาข้าวปุ้นคุณยายมาอีกแล้วสันโอเลว่า <laughs> โอเล่โอเล่ ของคุณยายดินั่นเลย
เละ
<laughs> กินบ้านคุณยายละโอเล่มื้อนี้ กินขนมจีนบ้านคุณยาย
นี่สะระแหน่นี่สะระแหน่งามๆนี่
อันนี้กินขนมจีนบ้านคุณยายเจอานะคะโอเล่ <laughs> นั่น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 ท้ายของคุณยายอีกแล้ว <laughs> สะระแหน่โอ้ยหอมหอมหอมนี่พี่น้อง ใส่กับขนมจีน
มาเด้อมาเด้อ แซ่บบัดนี้ปื๊ดพุ่นน่ะ
งามค่ะ
เส้นขนมจีนพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
เอ้ยพุ่นน่ะ
งามงามงาม แซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บน้องกันค่ะ ขนมจีนแม่วันละเด้อพี่น้องมามามา
รสชาติเป็นไงรสชาติเราเติมน้ำปลาแล้วก็เติมไอ้
น้ำยา เติมเติม
พริกป่น
เติมเติมเติม บ่แม่นเฮาเฮ็ดเองเด้อค่ะเด้อเฮาซื้อมามื้อนี้เฮาซื้อมา โอ้ยขากล้องข่อยแหม
แต่เราเฮ็ดเองก็โอ้ทั้ง
ใส่ตีนไก่แซ่บ ไปฮอดกรุงเทพจัง
คือว่าบ่มีเวลาว่าง
<laughs> ฮอดกรุงเทพจังไปจัดการ
แต่เวลาว่างบ่มี หักหลาย
ฮอดกทมสิไปจัดการ
เวลาว่างไม่ม
กินไปีก่อน งานหลายมาต่างจังหวัดนี่งานหลาย
นี่พริกป่นพริกป่นเรา ภาพไม่สวยเลยพริกป่นเราไม่เอากระปุกมา พริกสด
แซ่บค่ะแซ่บ แซ่บค่ะแซ่บ มาค่ะมา เติมพริกป่น
เนี่ยเล็ก พริกสด
เติมพริกป่นแล้วก็เติมน้ำปลาเข้าไปหน่อยนึง แซ่บเลย ค่ะ กัดใส่ไปนี่
โอ้โห
แซ่บ
โอ้โห
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้โห
หอมชะอมพร้อม นี่พี่น้อง หาของประเดี๋ยวมาเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยเผ็ดบัด สุดยอดเลยจัดค่ะ
เติมน้ำปลาพอดี
อันนี้ผักลวกค่ะผักลวก
มามา มา มาเด้อ
ผักชีลาว
สะระแหน่แบบนี้หอมๆ
กะหล่ำลวก
สะระแหน่ไอ้หยังก็เขาเอิ้นมิ้นบ่
มิ้น
สะระแหน่ต้นไหมคะ สะระแหน่ต้น มิ้นเขาเรียกมิ้น
กินขนมจีนหรือกินผักดิผักหลายๆจั่งแซ่บ ผักหลายๆมันจั่งค่อยแซ่บ
นี่โอ้ยกระถินมานะ
โอ้กระจา
กระถินมาอีก
เป็นผักพี่น้อง ผักกินกับขนมจีน
กระถินมาอีก
เป็นจั่งใดบาดนี้ซั่วเข้าไป แซ่บหลายนี่ของหวานกินกับ กินกับของหวาน
นี่
พูดนี่ว่าแล้วมันแต่หยาเขาวะ
นี่
ป๊าดปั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 ดยายเจอา
เราพาข้าวอยู่
ยายเจอา ป๊าด แซ่บแซ่บแซ่บ คนนะพี่น้องขนมจีนเส้นงามๆซะล่ะ
ผัก
แซ่บค่ะแซ่บค่ะ มาเด้อค่ะเด้อลงจากไร่ยายอลิศแล้วซุ่มกันกินขนมจีน ซุ่มแซวกันกินขนมจีนค่ะ มามามาแซ่บๆน้ำกันค่ะ
ชะอมด้วยมีชะอมด้วยเด้อ
แซ่บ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 มามามา
ชะอมสด
ร่วมกันกินร่วมกันกิน กิ <coughs> นข้าวปุ้นมื้อนี้
นี่
วันนี้ผัก ยายดิไปเก็บมาหั่น แซ่บแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ติ เด้อมาเด้อมาเด้อคือเงียบแท้แซ่บหลายจนบ่ปากพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลายจนบ่เว้านำกัน
แซ่บ
ถ้ากิน
แซ่บหลายจนบ่ทักบ่ทายผู้ใด มาใส่ผักแล้ว ใส่ผักหลายๆจึงแซ่บ
จะอมนี่แห้งถือกัน
หอมเนาะ
หอม นี่ นี่จะอมนี่ ใส่
ใส่มือแหล้วมันจั่งสิคัก
ใส่มือจังแซ่บ
ใส่มือจังแซ่บ
เอา เออเบิดโลดเบิดโลด
<laughs>
เอาเบิดโลด
สวงบกแล้วสวงบกแล้ว
เว้าจนสวงบก เว้าได้สวงบก
สวงบกแล้ว เติมพลังบาดนี้ ไปสู่ต่อบ้านเพื่อนเพื่อน เป็นจังไดบาดนี้เป็นจังไดบาดนี้ ผักหลายๆเห็นจังแซ่บ
น้ำปลาใส่
น้ำปลาพริกป่นเติมโอ้ยพอดีเป๊ะเลย
เติมน้ำปลาเติมพริกป่น
เป็นจังไดบาดมาอยากแซ่บนะยายวาด มาเด้อมาเด้อมาเด้อ สิพาแซ่บสิพาแซ่บ พาแซ่บสิพานัว สิใส่แบบนี้ได้บาด ใส่แบบนี้ได้บาด
ใส่มือโลดจังแซ่บ
นี่ นี่ แซ่บได้บาดพี่น้อง
เออ
แซ่บ
ซุ่มแซวกันกินข้าวปุ้นกับพี่น้องมาเด้อ
เอ้ยพุ่นน่ะ
เป็นตาแซ่บนี่เนาะ
บักพริกกับบักพริกหวานบัดนี้
แซ่บเหรอ แซ่บเหรอ
บักพริกกับบักพริกหวานค่ะพี่น้อง
จุ๊บซ้อนเว้ย กัดแค่คำมันน่ะ
ได้ว่าถือกล่องพี่น้อง นี่สันตัว หน่วย พี่
แม่
กินกับ แซ่บคัก บ่ต้องเอาพริกทอดน้ำมันเอาพริกนี่แหละ
มันคือประกัด
แซ่บเลย
คือประกัด
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง ซุ่มแซวกันกินข้าวปุ้น พุ่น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  <laughs> มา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  ลงจากไรละสวงบกสวงบก แซ่บค่ะแซ่บ ซ่อนสำบ่คักเอามือกัน
บ่พอมือเหรอ กินน้ำกินนะกินมือแซ่บ
แซ่บคักแซ่บคัก มาค่ะมา แซ่บ กินและปากบ่ออกแล้วแซ่บ มามามาพี่น้องขนมจีนขนมจีน น้ำยา น้ำยาบวก บวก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  น้ำยา บ่ได้เฮ็ดเองค่ะพี่น้องซื้อมา บ่มีเวลายาก ยากคักหลาย <laughs> ยากแฮง ยายจ๋า ยายอลิส อาเจอา ผู้ละจาน <laughs> ผู้ละจานพี่น้องผู้ละจาน จุ่มแซวกันกิน แค่ลูกโดดเข้าไปแบบ หานิ้วหานิ้วหานิ้ว หานิ้วยุบเลย
ขนมจีนสมัยก่อนนะเขาหมักสมัยนี้เขาบ่ได้หมัก ได้เป็นแบบนี้
แซ่บน้ำผัก
มันบ่เสียท้อง
อืม
บ่เป็นของดองเด้
อืม มันเป็นสดสดแล้วมันบ่เสียท้อง
แซ่บ
แต่ว่าบ่เหนียวหนึบคือหมักเด้
บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ
มันสิบ่เหนียวหนึบคือเฮาคือขนมจีนหมัก อันนั้นเหนียวแซ่บ
กระถินแก บอกใส่ยาย
ผักอันนี้นะ
บักสตอบักสตอ บอกสตอใส่กันพี่น้อง แซ่บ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  เด้อมาเด้อมาเด้อข้าวปุ้นตอนเที่ยงค่ะข้าวปุ้นตอนเที่ยง
คำละหน่วย
ใช้คำละหน่วย
จริง
เจ้าของกับเนาะ อันนี้มันร้อนไป
อืม
ใส่
แซ่บ
มาพี่น้อง จะคำ คือสิโพดแถมมันกันนะ จักบาทกันนะ
สู้ตายกัน
จักบาทกันนะ
มันปลอดสารผมเด้อพริกเน่า
นี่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 สมมติได้สิใส่ไปเนี่ย
อ่า
บ่ได้สุดย่านนะมัน
พูดอ่ะ
พริกเน่านั่น
อืม
แล้วบ่ได้ใส่ยาอีหยัง
ไม่ใช่หยัง
ทำจักบาทกันนะบาท
มันปลูกธรรมชาติมันเป็นได้กินตัว
ปฏิทู ก็หอมแล้วพริก
อืมตัวแก
สดๆมาจากสวนเลย สดๆสดๆสดๆเลยแซ่บบอกได้คำเดียวว่าแซ่บพี่น้องพูดอ่ะ
เสียปากไก่กล่องนี่เด้อ
นี่ มาบาน
เอาบ้านนี้
<laughs> อุ้ย
ฟังบ่ออก
เอาคำสองมันจัดคำหนึ่งเอาคำอีก
ปากบ่ออก
แซ่บ
ตาย ตายบ่บาน แซ่บคักแซ่บแน่
เออมันก็ซื่นดีได้แหละกินพริก
คักบ่บาน คักบ่บาน
แม่นตั่ว
คักบ่บานพี่น้อง ให้ขอละบาน
ยายจ๋าอิ่มก่อนหมู่
อีกครั้ง
อันนั้นยังเฝ้าลงไปแล้วว่ามันห้องเท่าไหร่สด ก็นั่งตุ้มกันนะว่าก็ไหลสด ก็เฝ้าลงเงียนปั๊บเลย น้องยังก็ถือกล้อง
แซ่บคัก คักหลาย นี่ละผักพี่น้อง จะผักยังไง สะใจอยู่ แบบบ้านๆเด้อค่ะเด้อ กินอยู่แบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาร่วมกันกินขนมเส้นกลางวันมื้อนี้ แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย มื้อนี้น่ะของแก้ม ล้างปากเด้อพี่น้องล้างปาก นี่ของล้างปากค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อมาล้างปากนำกันค่ะ กินอิ่มแล้วกันล้าง <laughs> ผลไม้ <laughs> กินอิ่มแล้วก็ล้างปากด้วยผลไม้ <laughs> เอ้ยแซ่บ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 
ผลไม้
เอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ซุมแซวกันกินข้าวปุ้นลงจากไร่ยายอลิศแล้วก็มากันมากินข้าวปุ้นบัด ขนมจีนนี่บ่ได้เฮ็ดเองค่ะพี่น้องว่าบ่เป็นบ่ตัวพี่น้อง <laughs> อันขนมจีนโอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด ใส่ลูกโดดเข้าไป2ลูกอยู่เลย ซื้อมาค่ะซื้อมาจากกุดชุ่มค่ะพี่น้อง มาซุ่มแซวกินน้ำกัน แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อค่ะเด้อขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ
20 นาทีแล้ว
ขอบคุณมากมายนะคะที่เข้ามารับชมคลิปยาวาดค่ะพี่น้องมื้อนี้กะ
จานเนี่ยเดี๋ยวจะนาที
เอา
มื้อนี้กินข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะ
ดูแต่แม่
มื้อนี้กินข้าวปุ้นค่ะกินข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง
ดู ของยายว่าแต่ 20ของจาเนี่ยก็สิ20
กินขนมจีนกินขนมจีนร่วมกันร่วมกัน ขอบพระคุณมากมายนะคะทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจอย่าลืมก้ดไลค์กด
โอ
love กดกระดิ่งดำให้ยายวาดด้วยค่ะเด้อขอบพระคุณมากมายค่ะ bye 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 ค่ะ
ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตาม ขอจบคลิป ไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณค่ะ ปิดบ่บาดนี้